สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้องมื้อนี้ก็ลุกบ่ทันตื่นบ่ทันบ่ได้ไปตัดต้นกฐินท่านผู้ชม เกี่ยวหญ้ามาให้แพะเกี่ยวหญ้ามาให้หมู ให้เพิ่นร่วมกันกิน กินก็กินเพราะปานนั้นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินต้นกฐินของมักเพิ่นบ่มีมื้อนี้นะครับ พ่อใหญ่เสถียรก่อนค่ำตื่นสายหน่อยนะครับตื่นสายหน่อยก็เลยไม่ได้ไปตัดต้นกฐินมาให้ ได้ตั้งแต่มาตัดหญ้าอยู่คู่สาโคกหนองนาท่านผู้ชม ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องหมอลำเทิ่งพาท่านผู้ชมมาฟาร์มอังสุมารินฟาร์มแพะนะครับอังสุมารินฟาร์มแพะ มีหมูมีแพะมีแกะแต่ว่าแพะยังบ่หลายตัวท่านผู้ชมหมูก็เออเริ่มสิมีหลายเพราะว่าเขาสิเน้นไปทางหมูบัดนี้แพะราคาตกต่ำหลายช่วงนี้ท่านผู้ชมเออราราคาไม่ค่อยดีพ่อค้าก็ไม่ค่อยวิ่งก็เลยเป็นบอกง่ายๆว่ากะบ่แน่นะครับกะบ่แน่คือกันเพราะว่าลางเทื่อกะอาจสิจำหน่ายแพะออกจ่งหมูป่าไว้ท่านผู้ชมสังเกตหมูป่าหมูเถิกใหญ่อันนี้หมูไทยเด้นี่ตัวดังๆนี่อันนี้เป็นหมูเอิ้นว่าหมูหมูกี้หมูโบราณนะท่านผู้ชมเป็นหมูโบราณเป็นหมูที่ที่พ่อแม่พี่เลี้ยงมาแต่สมัยแต่พูดแต่ปู่ย่าตายายแต่กี้นะนี่เพราะว่าผมผมสิมีอยู่สองแม่บาดนี้ก็สิเอามาผสมกับหมูป่าพูดซุมหมูป่ามันมันออกไปแล้วพุ่นไปหากองใหม่มีลูกหมูไทยไปนำนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นลูกแม่เฒ่าแม่มันพูดลูกอันเพิ่นกำลังคั่นนมกันอยู่พูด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 อยู่เถียงอยู่เฮียนมันอยู่อยู่คอกแพะเลี้ยวไปก็สิเบิ่งยากดอกเพราะว่ามันนอนเนาะลูกมันงอกแงกงอกแงกอยู่บัดทีนี้แพะเออพอดีพอดีสมม้วนนี่แล้วเบิดหาแม่นะครับมีอยู่นี่หาแม่สมแล้วเบิดหาแม่ผมก็เลยขายตัวผู้ไปตัวผู้ขายไปแล้วเหลือแต่ตัวแม่อย่างเดียวเพราะว่าผมคิดว่าคือสิเออลดลดลงล่ะนะครับเพราะว่าเป็นหยังจังลดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคามือมือหนึ่งผมเห็นเพิ่นแลนเขามาถามผมว่ากิโลละแปดสิบห้าบาทว่าซั่นป๊าดโธ่ท่านผู้ชมแปดสิบห้าบาทนี่มันมันไปบ่ได้แหล้วผู้เลี้ยงเนาะมันหน่วยมันเป็นหยังคือไปบ่ได้บุญเราก่อนว่าเจ้าได้ลงทุนปานใดอย่างมันก็บ่ค่อยได้ลงทุนหลายดอกก็หาแต่ต้นกฐินแหน่หาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูมันกินแหน่แต่ว่ามันก็เคยได้ขายแพงแล้วนี่แหละ เพราะว่าช่วงนั้นเคยได้ขายร้อยกว่าบาทเนาะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมาบาทนี้ผมก็มาขายออกเบิดช่วงวังวังสิลงหน้านี่ก็แปดสิบตัวก็กิโลละร้อยบาทนี้ ผมก็เลยขายซื่อๆท่านผู้ชม ขายออกไปนะครับมันหลายหลาย มันหลายหลายมันก็ผู้ไปหาแนวกินให้มันนี่มันยากบ่แม่นหยังดอกมันเมื่อย บาดนี้มันมีตัวหนึ่งบาดนี้มันเลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งนี่ก็คือเลี้ยงหมูไทย เลี้ยงหมูไทยนี่บ่ได้ยากกะว่ามันเกิดขึ้นมาซ้ำพอหันเขาก็มาถามเลี้ยงหมูป่าหมูไทยหมูป่าคือกัน มันเกิดขึ้นมาประมาณหลังหลังสองเดือนสามเดือนไปเนาะ หลังสามเดือนบอกง่ายๆโลดประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนนี่ เขาก็ขายตัวละหกเจ็ดร้อย มันก็ง่ายท่านผู้ชมผู้ใดขายมากก็ว่าขายอยู่บ่หมูน้อยพวก ลางเทื่อก็ได้บอกเลยว่ามันบ่ทันได้ออกนมว่าซั่นบ่ออกนมก็เอาลางคนว่า เอาก็มาเนาะบ่คือแพะได แพะนี่ลางเทื่อสิเว้าให้ฟังเลยว่า ทางบ้านหมู่ผมนี่เพิ่น บ่นิยมกินแพะ ขนาดผมขายให้ตัวละพันกว่าบาท สองพัน นี่เพิ่นก็บ่อยากซื้อเด้ นี่แม่พันธุ์นี่ผมไปซื้อมาตัวละหมื่นสี่ หมื่นห้า ตัวละหมื่นสอง หมื่นสาม ผมบอกให้ฟังแจ้งๆเลยนี่ แต่ว่าผมจะขายตัวละ สองพันห้า ตัวละ สองพัน เมื่อน้อยแน่ก็ตัวละ พันห้า เขาเจ้าว่าโอ้ยมันตัวน้อยบ่เอาดอกว่าซั่น มันบ่ได้กินหลายเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยังเนาะบ่ได้ว่ากันแต่ว่าผมก็เที่ยว ขายออกไปเทื่อละตัวสองตัวเอาเพราะว่าพ่อค้าเพิ่นบ่แล่นผ่านก็ได้คู่มื้อนี้ ตอนนี้พ่อค้าบ่ค่อยผ่านดอกนะครับสายตำบลนากระแซงอำเภอเดชนี่ พ่อค้าแพะนี่บ่ค่อยมา ช่วงผมมาเลี้ยงใหม่ๆที่แรกนี่ป๊าดตัวเฮ็ดลูกมันนำก็บ่ทัน เอาไปซื้อตัวผู้มาแล้วก็เอามาสมสมออกมานี่น้อยเล็กๆเพิ่นก็มาถามซื้อได้ตั้งแต่ปีหก หกสองหกสามหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เนาะ พ่อใหญ่ มีแพะขายบ่ พ่อใหญ่มีแพะขายบ่ตั้งแต่ข้าวเนี่ยบาทมาฮอดหกห้าหกหกหกเจ็ด มาซื้อแพะเด้อ บ่ ว่า <laughs> แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ได้ขายเด้อท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าคนเลี้ยงลดลงเนาะบาดนี้เพิ่นก็บ่ค่อยแล่นผ่านแต่กี้มันก็มีแหน่ข้างบ้านอ้อมแอ้มหมู่นี่ก็มีตั้งแต่แพะอันนี้ผม ผมไปจ้องให้เบิ่งหมูหน่อยนะ นั่นหมูหน่อยกำลังออกไปนำแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ผมตั้งกล้องดีๆก่อนเพราะผมบ่ได้เอาขากล้องมานำ มันติงนี่เห็นบ่ อันนี้หมูน้อยเจ็ดตัว นี่มันออกมาแล้วกำลังได้ได้เดือนนี่แหละท่านผู้ชมโอ้ย บ่ได้ดอกผมมือสั่น ผมมือสั่นผม เอ่อซูมมาการซูมนี่มันมันมันก็ต้องนิ่งที่สุดเพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมานะผมจับกล้องถ่ายเลย แล่นไปล่ะพูนไกลๆสร้างมันเถอะเอามันม้วนอันนี้เฮากับถ่ายแพร่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพราะว่าเลี้ยงแพะเดี๋ยวนี้มันก็ดีอยู่นะครับมันก็ยังดีอยู่ดอก เฮาก็เฮ็ดไปตาม ขั้นไปตามตอนเนาะก็รักษาไปตามโรคมันนั่นล่ะเมื่อคันมันมีไข้มีป่วย แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีโรคดอกท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาก็พยายาม เอ่อ แต่ละเดือนผมผมสิใช้ ยาฆ่าพยาธิทั้ง ทั้งนอกนะบ่แม่นบ่บ่ให้กินผมฉีดเอา เออผมฉีดยาฆ่าพยาธิแต่ละเดือนแต่ละเดือนบัดนี้คันกะว่า เอ่อผู้ใดเพิ่นมาสั่งไว้ว่าโอ้ยเดือนหน้าสิมาซื้อแพะก็น่าว่าซั่น ผมก็สิพยายามบ่ฉีดมันแต่ว่าฉีดมันมันมันมีส่วนเกี่ยวข้องอิหยังบ่ว่าซั่นมันบ่คือยารักษาโรคดอกยาฆ่าพยาธินะครับ แต่ว่าคันคือเหมือนยารักษาโรคนี่เฮาก็บ่ควร สิขายให้เขาเจ้าถ้าเฮาฉีดไปแล้วนะครับมันสิ บ่ค่อยดีเนาะแต่ว่าเกี่ยวกับยาพยาธินี่ มันแฮงอ้วนนะครับสังเกตเด้ แพะผมมันมีแต่ต้นอ้วนเด้ ก็มันสิอ้วนนี่เพราะว่ามันได้ยาฆ่าพยาธิอยู่ทุกเดือน อันนี้ก็ ฉีดมาจากมื้อวันที่วันที่หนึ่งวันที่สองเนาะวันฉีดวันที่สองนะครับ มื้อนี้ก็ วันที่ใดล่ะ เจ็ดแปดมาล่ะ ก็ถือว่า มันมันถ่ายแล้วนะครับมันถ่ายออกมาแล้วนะครับประมาณจักเก้ามื้อสิบมื้อนี่ก็เบิดเบิดฤทธิ์ล่ะบ่ถึงเก้ามื้อสิบมื้อซั่นดอก ห้าหกมื้อก็เบิดฤทธิ์แล้วล่ะแนว อ่า มันมันเป็นหยังจังอยากฉีด เพราะว่ามันมันสิรักษาได้หลายโรคคือพวกเห็บเหาจังซี่พวกไห้ไห้ไก่นี่ลางเทื่อมันก็มาอยู่นำนำอันนี้เด้มันก็มาหมุนอยู่นำแพะ แพะบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเด้คันสมมุติว่าเฮา เฮาบ่สนใจมันนะครับ เฮาก็พยายามฉีดยาเพราะว่าไก่มันก็ไปนอนนำคอกแพะนะผมผมสิพยายามฉีดยา อันพวกยาฆ่ากระปูนล่ะนะครับมันจังบ่เป็นพิษเป็นภัยกับพวกสัตว์เฮา ฉีดไปนำไม้นำรกไก่รกกานำคอกแพะคอกหยังแล้วก็เอาปูนขาวมาหว่าน นะครับนำพื้นมัน ปูนขาวหว่านเนี่ยอาศัยว่าให้มัน ได้ลดกรดลดหยังลงไปจักหน่อยนึง ตามจริงแล้ว ของ คอกของผมนี่มันมันสิมีอยู่เป็นสองชั้นเนาะมันก็สิขึ้นไปนอนอยู่ชั้นบน หน่อยตัวเด้มันสินอนอยู่พื้นดินนะครับ ช่วงนั้นเจ็ดสิบโตแปดสิบโตนี่นอนอยู่พื้นนี่บ่บ่บ่ถึงยี่สิบแต่ว่ามันก็นอนอยู่มันก็บ่แม่นว่ามันบ่นอน มันแออัดหลายมันก็ลงมานอนตารางสินะ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่หลายตัวขึ้นเบิดขึ้นคอกเบิด เพราะว่ายามคืนมาแย่งไฟเบิ่งนี่บ่ทั้งคอกทั้งลุ่มนี่มีตั้งแต่นั้น ทั้งลุ่มนี่มันสิมีตั้งแต่หมู เพราะว่าผมบ่ปิดคอกเลยนะแล่นเข้าแล่นออกอ่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปมากะ พอสมควรเนาะเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเอาไว้ คลิปหน้าผมสิมา ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ผู้เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเอาไว้คลิปหน้าจังค่อยพ้อกันสวัสดีครับ